นี่คือร่างกายที่กำลังมุ่งหน้าไปสู่โรคเบาหวาน ฝนจะบอกคุณถึงสัญญาณเหล่านี้ทำไมมันถึงเกิดขึ้น และคุณควรทำยังไง ถ้าร่างกายคุณเป็นแบบนี้ มีโอกาสสูงมากว่าคุณอาจจะเป็นโรคเบาหวานชนิดที่2 90 วินาทีต่อจากนี้อาจช่วยชีวิตใครบางคนได้ มีรอยดำที่คอหรือใต้วงแขน มีติ่งเนื้อเล็กๆ มีรอบเอวกว้างเกินครึ่งหนึ่งของความสูงของคุณ เท้าบวมเพราะร่างกายกักเก็บน้ำและมีความดันโลหิตสูง อีกสัญญาณหนึ่งคือเริ่มมีคอที่หนาขึ้น ทำให้นอนหลับลำบาก และอึดอัด อาจเสี่ยงมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ แขนที่ย้วย หรือมีเนื้อโค้งนูนที่ด้านหลังคอ ถ้าคุณจับท้องและรู้สึกว่าแข็งและแน่น แปลว่าคุณมีภาวะดื้ออินซูลิน เพราะร่างกายติดอยู่ในโหมดสะสมไขมัน สิ่งที่น่าตกใจก็คือ คุณไปหาหมอ เขาก็แค่จ่ายยาสำหรับแต่ละอาการเหล่านั้น แต่จริงๆ แล้วทั้งหมดนี้เป็นแค่สัญญาณ และคุณสามารถเริ่มทำอะไรสักอย่างได้ตั้งแต่วันนี้ แล้วทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกิดขึ้น เพราะระดับน้ำตาลในเลือดของคุณที่สูงเกินไป โดยปกติในกระแสเลือดควรมีระดับน้ำตาลเพียงแค่ 1 ช้อนชาเท่านั้น แต่ด้วยสภาพแวดล้อมและอาหารสมัยใหม่ทำให้เรามีน้ำตาลเกินกว่านั้นมากในกระแสเลือด กุญแจสำคัญในการควบคุมอยู่ตรงนี้ค่ะ อะไรคือความแตกต่างของสองสิ่งนี้ สิ่งหนึ่งมีไฟเบอร์ อีกสิ่งหนึ่งไม่มี แล้วคุณอยากจะหยุดเส้นทางที่จะนำคุณไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่ 2 ไหม ปัญหาคือไฟเบอร์ถูกนำออกจากอาหารทั้งหมดโดยอุตสาหกรรมการอาหาร ดังนั้นเราต้องหาวิธีเอามันกลับคืนมา อยากกินอะไรที่ไม่มีไฟเบอร์อยู่ด้วย คุณอาจใช้ไฟเบอร์เสริมได้ นั่นคือสิ่งที่ฝนทำอยู่ หรือเพิ่มผักที่มีแป้งต่ำลงไปในมื้ออาหารให้มากขึ้น เช่นผักเหล่านี้